อแก้ไขปัญหายาเสพติดดังกล่าว และได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้นำชุมชน เปิดการประชุมสัมมนา กิจกรรมเสริมสร้างหมู่บ้าน ชุมชนเข้มแข็งจังหวัดสุพรรณบุรี
แต่วันหนึ่งไม่ใช่ตื่นมาก็บ้านนู้นก็ ทะเลาะกันฆ่า เรื่องยาเสพติดเนี่ย เราก็คุยกันบ่อย ก่อนนี่ ตอนผมเด็กๆเนี่ย เรายังไม่รู้จักยาเสพติดแบบนี้นะรู้จักแต่บุหรี่ ยาเสพติดสมัยก่อน จริงๆยาเสพติดนี่มันก็คู่กับเรื่องของ ความก้าวหน้าทางวิชาการแล้ว ที่สำคัญคือกำลังต่างประเทศ หลายๆอย่างเราความสามารถทางการแข่งขันเรา ทางรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มองเห็นแล้วว่า อุตสาหกรรมนั้นเราก็เป็นรองเขาอยู่แล้วแต่เรื่องการเกษตรพืชผลทางการเกษตรหลายๆอย่างเทคโนโลยีต่างๆ10 ปีเขาต้องเป็นกำลังแรงงานพออายุ 20-30 ปีเนี่ยเขาต้องเป็นกำลังแรงงาน ของประเทศชินชามันเป็นเรื่องปกติยาเสพติด แต่ถ้ามองไปที่เขาพกมาให้กับเพื่อนลูกหลานในหมู่บ้าน ให้ช่วยกันดูแลบุตรหลานดูแลคนในชุมชน ท่านเองเป็นคนในชุมชน ท่านต้องอยู่ที่นี่ แม้ว่าท่านจะเกษียณอายุ
จะแจ้งนะครับ ก็อย่างที่ท่านกล่าวไปนะครับ หรือจะไปที่ ปีหนึ่งทาง จังหวัดก็จะมาอัปเดตข้อมูลในเรื่องราวของยาเสพติดนะครับ ครับขอบ
หลายปีอย่างรุ่นนี้ จะมีตาของหลังคา ตาสิงห์ด้วย ไม่ใช่อำเภอทำนะ ช่วยป่ะ ใหญ่ ขอบคุณนะครับ
ใหญ่เป็นอันดับที่เท่าไหร่คะ อันนี้ไม่รู้จริงๆหนึ่งคือไม่ยกเลย คือไม่ดีพอยกมือหน่อยค่ะ รู้แต่ยังไม่หมดหรอกอะไรเงี้ยยกมือหน่อยค่ะหมดเลยอ่ะ นายอำเภอใจดีเนาะโอ้จัดแบบเต็มที่วิทยากรยังหลงไปเลยไปเขต2มาเมื่อกี้ เสียงดังอีกนิดได้ไหมคะ